สวัสดีค่ะ ช่างบัวนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กับ Dell Inspiron นะคะ ตัวนี้เป็นซีรีส์เก่าแล้วเนาะ ซี พี ยู Gen สี่ รุ่นเก่าแล้วนะคะ ก็มาในอาการ on แบตเตอรี่แล้วเครื่องดับนะคะ on ได้แป๊บเดียวก็ดับเลย นี้ก็ช่างบัวทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เสียบชาร์จแล้วก็ อันนี้ก็คือสามารถ on แบตเตอรี่ได้แล้วนะคะ อันนี้ถอดถอดสายออกแล้วเรียบร้อย ก็คือ เครื่อง on แบตเตอรี่ใช้งานได้ไม่ดับนะคะ อันนี้ทำการเปลี่ยนให้แล้วตอนนี้แบตเตอรี่เก่าของลูกค้านะคะ ก็คือเครื่องลูกค้ายังไม่เคยเปลี่ยนแบตมาเลยนะคะ ก็ช่างบัวทำการเปลี่ยนแบตให้เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจเปลี่ยนแบตเตอรี่ notebook ทุกรุ่นนะคะ สามารถทักมาสอบถามผ่านทาง Line หรือ Facebook ของทางร้านได้เลยนะคะ ก็สามารถสอบถามราคาเบื้องต้นได้ก่อนนะคะ หรือนำเครื่องเข้ามาเช็คได้ที่ Smile ไอ ที ทุกสาขานะคะ ค่ะ วันนี้ช่างบัวขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ